ทุกอย่างเกิดขึ้นจากกรรมและการกระทำของคุณ ทำดีได้ดีนะคะ ทำไม่ดีก็เตรียมรับผลนะคะ เงินก้อนใหญ่ โชคลาภข่าวดีสิ่งที่ลงทุนไปแล้วประสบความสำเร็จเป็นช่วงกอบโกย เป็นช่วงที่หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง ถูกที่ถูกจังหวะถูกทางหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆ เช่นการมีปัญหากับเจ้านาย การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือการสื่อสารที่แบบว่าออกไปทางไลน์อ่ะแล้วตีความหมายผิดเกิดความเดือดร้อนหรือผิดใจกันได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูด ระวังเรื่องของการสื่อสารให้ดี เราก็ดูดวงครึ่งปีแรกไปแล้ว เรามาดูว่าครึ่งปีหลัง ราศีไหนจะสุดปัง ราศีไหนต้องระวังแล้วกันนะคะ เริ่มต้นราศีแรกก็คือราศีมังกร ราศีมังกรได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าอ่ะอยู่ในสถานการณ์ปกติ การงานเป็นช่วงที่ดี หมายถึงว่าคุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของงาน มีความมั่นคง มีโอกาสก้าวหน้าเติบโต มีความสำเร็จ แต่ว่าความรับผิดชอบก็สูง แต่ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหา ถึงขนาดว่าเฮ้ยจะทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดไม่สบายใจหรือกดดัน เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำยังสามารถทำไปได้เรื่อยๆนะคะ รักษามาตรฐานรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ ส่วนคนทำธุรกิจถือว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เสถียรดี รายรับรายจ่ายผลกำไรผลตอบแทนยังเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็คุณมีโอกาสวางแผนที่จะขยับขยายและก้าวหน้าเติบโตขึ้นนะคะ ราศีต่อไปคือราศีกุม ราศีกุมอาได้ไพ่สองดาบนะคะ ด้านดีก็คือจะเด่นเรื่องของการติดต่อสื่อสารโซเชียลออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ แต่เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เช่น เทคโนโลยีที่เพิ่มเติม ระบบโซเชียลที่ต้องเพิ่มเติม หรือการเรียนรู้ความรู้เพิ่มเติมในแง่มุมของการหาการตลาดหาลูกค้า แต่ถ้าเป็นงานประจำนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเรื่องของคำพูดเรื่องของการสื่อสาร เช่นการมีปัญหากับเจ้านาย การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือการสื่อสารที่แบบว่าออกไปทางไลน์อ่ะแล้วตีความหมายผิดเกิดความเดือดร้อนหรือผิดใจกันได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกุมในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูด ระวังเรื่องของการสื่อสารให้ดีค่ะ ส่วนเรื่องการเงินก็คือหมุนมาหมุนไปรับซ้ายจ่ายขวายังมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะ ถ้าคุณใช้เงินเกินรายรับ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลหรือเครียดได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกุมเป็นคนที่ใช้เงินเก่งอยู่แล้วต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายค่ะ ต่อไปนะคะ ราศีมีนนะคะ ได้ไพ่ Hermit นะคะ เป็นช่วงที่คนเกิดราศีมีนเนี่ยจะอยู่แบบสงบ ราบรื่นราบเรียบ ไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรกับใครมากนัก เป็นช่วงถ้าเรื่องของการงาน จะเป็นการที่คุณกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือเรียนเพิ่มนะคะ และมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่มอบหมายสิ่งดีๆให้ ถ้าคุณมีปัญหาผู้ใหญ่จะหยิบยื่นเข้ามือเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็พบทางออกที่ดีนะคะจะเป็นช่วงที่คุณเหมาะกับการอยู่คนเดียวนะคะอย่าไปวุ่นวายกับใครและจะทำให้คุณทำงานอย่างมีความสุขส่วนเรื่องของธุรกิจการค้านะคะเงียบเกินไปไม่ดีนะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเริ่มหาช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นอย่างเช่นถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยแบบว่าที่จะขายออนไลน์เลยนะคะเปิดแต่หน้าร้านอย่างเดียวอาจจะเปิดหน้าร้านได้แต่ต้องปรับเปลี่ยนทำเลหรือปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นทำอะไรให้มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นหรือหาช่องทางรายได้การตลาดเพิ่มขึ้นในเรื่องของโซเชียลออนไลน์มันจะช่วยเสริมในเรื่องของธุรกิจของคุณการเงินอยู่ในช่วงที่แบบราบรื่นราบเรียบไม่โดดเด่นมากนักคืออาจจะเป็นช่วงที่คุณวางแผนการเงินได้ดีแหละถึงแม้ว่ารายรับจะไม่มากมายแต่รายจ่ายก็ถือว่ายังสมดุลดีไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนะคะส่วนคนเกิดราศีเมษนะคะราศีเมษได้ไพ่หนึ่งเหรียญปังมากนะคะเป็นช่วงที่ดีเรื่องการเงินครึ่งปีหลังของคนราศีเมษคือ เงินก้อนใหญ่โชคลาภข่าวดีสิ่งที่ลงทุนไปแล้วประสบความสำเร็จเป็นช่วงกอบโกยเป็นช่วงที่หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองถูกที่ถูกจังหวะถูกทางหมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆรวมทั้งถ้าเรื่องของงานเนี่ยตำแหน่งสิ่งที่คุณรอคอยประสบความสำเร็จติดยศติดตำแหน่งติดดาวสอบราชการได้มีการเลื่อนขั้นมีโอกาสดีๆมีจ็อบเพิ่มจ็อบพิเศษนะคะรวมทั้งคนที่ทำธุรกิจจะเป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรก็เหมือนถูกทางหมดได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนค่ะและต่อไปนะคะราศีพฤษภราศีพฤษภได้ไพ่สี่ไม้เท้าอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติเลยนะคะคนที่ทำงานประจำยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถือว่าหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายมาคุณทำได้อย่างดีรวมทั้งสถานการณ์ขององค์กรเริ่มกลับสู่สภาวะปกติจากที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตอนนี้เริ่มลงตัวแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วทำงานก็ทำอย่างสบายใจเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีเจอทีมงานที่ดีนะคะส่วนคนทำงานประจำในช่วงนี้ถ้าอยากจะขยับขยายยังไม่อยากสนับสนุนเป็นช่วงที่อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นช่วงที่คุณประคับประคองแล้วก็ยังสามารถจัดสรรจัดการได้ดีผลตอบแทนรายได้ยังเป็นที่น่าพอใจยังสามารถผ่านวิกฤตปัญหาไปได้อย่างราบรื่นนะคะและราศีต่อไปนะคะได้แก่ราศีเมถุนนะคะราศีเมถุนได้ไพ่เก้าเหรียญคือโชคดีมากนะคะโดดเด่นในเรื่องของการงานโปรเจกต์ใหญ่นะคะออเดอร์ใหญ่นะคะมีความก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะรวมทั้งโดดเด่นในเรื่องของธุรกิจมากนะจะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นกอบเป็นกำมีผลกำไรที่ดีนะคะลงทุนแล้วออกดอกออกผล เรื่องของการเงินคุณจะมีโชคดีในเรื่องของเงินก้อนใหญ่รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่ทางใครที่อยากซื้อที่ใครที่อยากขายที่มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ และต่อไปนะคะราศีกรกฎค่ะราศีกรกฎได้ไพ่อัศวินนะคะถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้ามีอิทธิพลเรื่องของการเดินทางหรือการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนนะคะเรื่องของการงานจะเป็นช่วงที่คุณต้องมีการเดินทางบ่อยคุณต้องออกนอกสถานที่คุณต้องไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมรวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการโยกย้ายสถานที่ทำงานถ้าที่ผ่านมาใครยังไม่ได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้อง active มากขึ้นนะคะปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานก็ได้โยกย้ายมุมทำงานจะทำให้คุณมีพลังในการทำงานมากขึ้นนะคะส่วนเรื่องของธุรกิจการค้าถือว่าเป็นช่วงที่มีการต่อยอดเติบโตมีการขยับขยายอาจจะขยายสาขาหรือขยาย product สินค้าเพิ่มเติมขึ้นในเรื่องของการเงินถือว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆยังไหลลื่นดียังสามารถที่บริหารจัดการได้ดีไม่ติดขัดไม่มีปัญหาค่ะต่อไปนะคะราศีสิงห์ราศีสิงห์ได้ไพ่สามเหรียญอันนี้เหมาะกับคนทำงานประจำที่เป็นสายนักขาย คุณจะมีช่องทางโอกาสคอมมิชชั่นพิเศษรายได้พิเศษขายดิบขายดีลูกค้าตอบรับนะคะลูกค้าให้การสนับสนุนหรือถ้าคุณทำโปรเจกต์อะไรช่วงนี้ถือว่าผลงานแบบเจ้านายซื้อเจ้านายพอใจเจ้านายสนับสนุนส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจากช่องทางรายได้เดียวคุณจะมีช่องทางเพิ่มขึ้นจะมีรายได้เพิ่มขึ้นทำงานเสริมทำงานพิเศษหรือมีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นนะคะส่วนคนที่เกิดนะคะราศีกันราศีกันได้ไพ่สิบไม้เท้าเหนื่อยหน่อยนะคะงานหนักงานเหนื่อยรู้สึกว่าโอ้ยช่วงนี้อะไรเราก็ต้องแบกรับคนเดียวเป็นมนุษย์แบกนะคะคืองานมาสุมรุมอยู่ที่คุณ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เจ้านายไว้ใจเป็นพิเศษแหละอะไรก็ลงที่คุณอะไรที่ลงก็ก็ลงที่คุณเพราะฉะนั้นก็จะต้องรับผิดชอบงานเยอะนะคะคนที่ทำงานประจำก็จะเป็นช่วงที่ต้องสะสางงานทั้งงานเก่างานใหม่นะคะงานล้นกองเต็มโต๊ะต้องใช้พลังและต้องใช้เวลาพอสมควรกับเรื่องของการเคลียร์งานคนทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคุณรู้สึกว่ามันอืดๆมันไม่ค่อยขยับไปไหนรู้สึกว่าเฮ้ยต้องประคับประคองแล้วเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาทางที่จะขยับปรับเปลี่ยนเช่นเปลี่ยนช่องทางการขายปรับเปลี่ยน product อะไรใหม่ๆหาสินค้าอะไรใหม่ๆปรับเปลี่ยนทำเลใหม่ๆเพื่อทำให้คุณเห็นตลาดเพิ่มขึ้นหรือเจอลูกค้ามากขึ้นนะคะส่วนเรื่องการเงิน ทำงานเยอะอะแต่รายได้มันไม่เยอะตามงานนะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยฉันลงทุนลงแรงไปแต่ว่าได้ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าแต่ไม่เป็นไรค่ะอดทนไปก่อนนะคะอย่างน้อยเก็บเล็กผสมน้อยก็เป็นกอบเป็นกำได้นะคะก็แค่วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้น้อยลงนิดนึงเนาะต่อไปคนเกิดราศีตุลนะคะราศีตุลได้ไพ่เดอะสตาร์สบายสบายโดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบในวงการบันเทิงนะดารานักแสดงศิลปินช่วงนี้คุณจะเป็นแบบว่าโดดเด่นมีผลงานจากที่แบบว่าที่ผ่านมาบางคนอยู่ยาวนานแล้วไม่มีผลงานโดดเด่นเลยช่วงนี้คุณจะเป็นแบบมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะมีคนนิยมชมชอบเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนที่เป็น เล่นโซเชียลเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามเยอะขึ้นนะคะมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นสามารถมีรายได้ช่องทางจากชื่อเสียงและความสามารถของคุณส่วนคนทำงานประจำนะคะถือว่าเป็นช่วงที่ดีทำงานสบายใจขึ้นจากที่ผ่านมารู้สึกว่าโอ๊ย toxic นะเจ้านายก็ไม่โอเคลูกน้องก็ไม่โอเคทีมงานก็แบบว่าทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหลังจากนี้ทุกอย่างจะลงตัวแล้วทุกอย่างจะราบรื่นและทำงานได้อย่างสบายอกสบายใจเรื่องการเงินก็ไหลลื่นคล่องตัวค่ะมีรายรับรายจ่ายที่ดีนะคะรวมทั้งจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆให้ใจฟูนะคะอยู่เรื่อยๆนะส่วนคนเกิดราศีพิจิกนะคะได้ไพ่แปดเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองอ่ะเป็นช่วงที่เงินหาได้แต่ก็ใช้คล่องแต่ด้านที่ดีคือหยิบจับอะไรแล้วมันแบบได้เงินน่ะเวลาจะค้าขายเจอสินค้าตัวนี้เจอ product นี้แล้วแบบมันถูกจังหวะได้ตามกระแสมีผลตอบรับที่ดีถือว่าเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้ส่วนคนทำงานประจำนะเขาบอกว่า ฝีมือของคุณนะคะจะได้รับการยอมรับเป็นช่วงที่ถ้าคุณทุ่มเทคุณตั้งใจหลังจากนี้อ่าเป็นช่วงที่ฉันจะรู้สึกว่าใจฟูและผลงานฉันโดดเด่นเป็นที่น่าพอใจได้รับการโปรโมทได้รับการยอมรับจากเจ้านายนะคะหรือคนรอบข้างก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีแต่ก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าถือว่างานเยอะความรับผิดชอบเยอะแต่ด้านดีคือยิ่งทำยิ่งได้นะคะยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยค่ะและต่อไปนะคะราศีธนูราศีธนูได้ไพ่ Judgment นะคะทุกอย่างเกิดขึ้นจากกรรมและการกระทำของคุณทำดีได้ดีนะคะทำไม่ดีก็เตรียมรับผลนะคะเช่นงานถ้าที่ผ่านมาคุณแบบทุ่มเทตั้งใจเจ้านายไม่เคยเห็นหลังจากนี้นะคะประตูจะเปิดนะคะความปังจะเข้าเจ้านายจะเริ่มเห็นแล้วรวมทั้งลูกค้าจากที่คุณแบบโหมุ่งมั่นตั้งใจลูกค้าเริ่มให้โอกาสนะคะลูกค้าลูกค้าให้การยอมรับแต่ถ้าที่ผ่านมาใครที่รู้สึกว่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะ หลังจากนี้ต้องระวังนะคะเรื่องการงานก็จะถูกตรวจเช็คถูกตรวจสอบแล้วก็จะเป็นปัญหาได้ ก็ยังมีโอกาสนะคะใครที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาทำอะไรผิดพลาดไม่ดีรีบกลับมาแก้ไขค่ะและราศีธนูที่โดดเด่นเลยนะคะคือ ให้เน้นเรื่องของการทำอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วมีความสุขเนาะไม่ต้องเครียดเพราะอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมีความสุขมันจะทำได้ดีธุรกิจการค้าหลังจากนี้เป็นต้นไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคุณจะเจอช่องทางโอกาสที่ดีที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคล่องตัวขึ้นธุรกิจไปต่อได้นะคะส่วนเรื่องการเงินส่วนใหญ่จะเป็นภาระหนี้สินที่คุณสร้างไว้เช่นค่าบ้านค่ารถนะคะค่าใช้จ่ายค่าบัตรต่างๆก็พยายามบริหารจัดการเรื่องของหนี้สินให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ทั้งสิบสองราศีมีอันไหนที่แบบน่ากังวลมากที่สุดไหมคะ
นี่ จริงๆเลยที่ดีคือที่น่าชื่นใจคือไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากลัวอ่าแต่อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะเรื่องของคำพูดเพราะว่าตอนนี้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ด้วยแค่อารมณ์เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าหงุดหงิดนะคะหงุดหงิดก็เก็บไว้กับตัวเองอย่าไปส่งพลังลบให้กับคนอื่นเพราะมันจะกลายจากที่เรื่องมันไม่ควรจะเป็นเรื่องมันอาจจะเกิดความเดือดร้อนใหญ่โตได้รวมทั้งเรื่องของคำพูดค่ะคำพูดเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้หรือแม้กระทั่งโซเชียลเนาะตอนนี้คนเราชอบเล่นโซเชียลเราก็จะมีแบบว่าเกรียนคีย์บอร์ดนะคะพิมพ์อะไรที่มันแบบทำร้ายคนอื่นเนี่ยอันนี้เป็นกรรมนะเป็นกรรมที่ใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันเกิดปัญหาให้กับคนอื่นหรืออะไรที่พูดแล้วมันไม่ได้สร้างให้ดีขึ้นนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์แค่นั้นเอง
เคล็ดลับไหว้เสริมดวงหน่อยไปทำบุญที่ไหนดีคะ
ช่วงนี้เหรอช่วงช่วงปลายปีช่วงครึ่งปีหลังนะคะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก นะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กเลยเพราะว่าเหมือนเด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติและเขาจะสามารถเติบโตเพื่อช่วยสังคมได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิเด็กนะคะสนับสนุนทุนการศึกษาเด็กก็ได้นะคะหนังสือเรียนหรือแม้กระทั่งเด็กตาบอดเด็กกำพร้าเด็กที่ไร้บ้านไร้ที่พึ่งตรงนี้ถือว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาให้เราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ราบรื่นมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน
เด็กพิเศษคนหนึ่งกำลังถูกลืม เพียงเพราะเขาเกิดมาในพื้นที่ที่ห่างไกล เพียงเพราะเขาไม่มีโรงเรียนให้ไปเรียน
ถามความรู้สึกหน่อย ตอน รู้ไหมว่าลูกคลอดออกมาจะ ไม่สมบูรณ์แบบนี้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
กลางหุบเขาแสนสงบของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี มีครอบครัวเล็กๆที่ต้องเผชิญกับโชคชะตาที่ไม่ง่าย พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม แต่ชีวิตกลับไม่ได้สวยงามเหมือนทิวทัศน์รอบตัว
แม่ก็รออยู่ว่าเขาบอกว่าจะดีขึ้นจะดีขึ้นแม่ทำแล้วที่เขาบอกว่าทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้แม่ทำแล้วทำไมเขาไม่ดีขึ้น
น้องอะโปรเกรสไปไวนะ
คืออย่างน้องเขาเป็น เอ่อด้านร่างกายนะคะก็ จริงๆทำอะไรไม่ได้มากแต่ว่า อย่างน้อยก็คือต้องให้มีนักกายภาพเข้ามา ฟื้นฟู
ให้ข้อต่อมันมันไม่ติดอะค่ะระหว่างแขนกับขา
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ให้ไม่หนักกว่าเดิม
ใช่ค่ะให้มันหนักกว่าเดิม
ใช่ เพราะ
อย่างเด็กบางคนนะคะร่างกายก็คือติดเตียงแล้วข้อต่อเขาก็จะติดแล้วการทำ
อืม ติด
อืม
กายภาพมันไม่ได้แล้วแ
อืม
อืม
ต่อย่างเงี้ยค่ะอ่าข้อต่อเขายังไม่ติดเขายังสามารถฟื้นฟูให้สามารถที่จะยืนได้อาจจะยังเดินไม่ได้แต่แค่แบบว่าเกาะยืนได้แล้วก็เหมือนแบบค่อยๆไปอย่างเงี้ยได้ค่ะ
อืม
เอ่อคือตอนเนี้ยค่ะถ้าสมมติจะฝึกน้องจริงๆอ่ะต้องฝึกการช่วยเหลือตัวเองก่อนอันดับแรกอะค่ะ ฝึกการเข้าห้องน้ำให้น้องเลิกเพิดเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อห้องน้ำแปรงฟันถูสบู่อะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเอง
ใช่ ใช่กินข้าวใช่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยฝึกพื้นฐานเรื่องวิชาการต่อไป
จะพูดคำว่าที่จะรับปาก แล้วเรามาสร้างฝันด้วยกัน
ตอนนี้มูลนิธิเพจอีจันร่วมกับสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษมูลนิธิคชสารของหลวงปู่สาครเจ้าอาวาสวัดเวฬุวันในอำเภอทองผาภูมิและศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีพวกเราเดินหน้าแล้วครับ เรากำลังเริ่มต้นสร้างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีหน่วยบริการทองผาภูมิเพื่อพัฒนาศักยภาพให้เด็กพิเศษและเด็กพิการทั้งเก้าประเภทที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าคนในสี่อำเภอก็คืออำเภอทองผาภูมิอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอไทรโยคและอำเภอสังขละบุรี เราต้องสร้างอาคารขนาด หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรบนพื้นที่ สามจุดสาม ไร่ และบุญก็จัดสรรครับเราได้พบกับท่านเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิเจ้าอาวาสวัดปรังกสี ท่านอนุเคราะห์ให้เช่าพื้นที่เพื่อสร้างศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้ให้สำเร็จ ตอนนี้เราเดินหน้าสู่ขั้นตอนการออกแบบโรงเรียนเพื่อน้องๆแล้วครับ โดยอาจารย์ทศพรศรีเอี่ยมผอ.สถาบันแบบจำลองสารสนเทศอาคารในวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเป็นผู้ออกแบบให้โดยกรมการทหารช่างจะช่วยลงแรงก่อสร้างให้เรา ซึ่งจากการสำรวจเราจะต้องมีห้องเสริมพัฒนาการทั้งหมดแปดห้องห้องแรกรับเพื่อคัดกรองนักเรียนห้องเรียนสามห้องห้องเซนซอรี่ ห้องฝึกพูดห้องกายภาพห้องธลาบำบัด ห้องน้ำชายหญิง ห้องพักครู โรงอาหาร ห้องพยาบาล ห้องประชุม ห้องครัว สวนและสนามสำหรับธรรมชาติบำบัด และที่สำคัญก็คือบ้านพักครู เพราะโรงเรียนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเมืองเดินทางก็แสนลำบาก ทั้งหมดนี้คาดว่าจะต้องใช้เงิน ยี่สิบห้า ล้านบาท ภารกิจนี้อาจใช้เวลานานเป็นปีๆ กว่าต้นเสาเอกจะถูกปักลงดิน แต่ทุกย่างก้าวคือความหวัง รอหน่อยนะเด็กๆ สังคมอีจันสัญญา โรงเรียนของหนูจะต้องเกิดขึ้นให้ได้
อ่ะบางคนยังมีความรู้สึกท้อเหนื่อยกับดวงชะตาของตัวเองตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้พี่เชอร์อยากบอกอะไรกับเขาคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเราต้องยอมรับนะด้วยยุคนี้เศรษฐกิจตอนเนี้ย อืมใครที่โชคดีก็ถือว่าทำบุญมาดีหรือว่าอ่าทำชีวิตมาอย่างดีแต่ว่าเราต้องยอมรับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าชีวิตยากอะมันเยอะกว่านะคะแต่ที่สุดแล้วอะค่ะคนเรามันมีทุกข์มันก็มีสุขวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ก็ดีได้ทุกอย่างอยู่ที่วิธีคิดเราอยู่ที่ mindset ของเราให้เชื่อมั่นค่ะคิดดีทำดีพูดดีนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์กับวิชาชีพอย่างน้อยอะถึงแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีอะสุดท้ายคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเชื่อเถอะค่ะว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอแล้วก็ทำดีได้ดีมีอยู่จริงค่ะ
โอเคสุดท้ายให้พี่เชอร์ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะเผื่อคนอยากเข้าไป
ค่ะ ได้เลยค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตนะคะเคล็ดลับสายมูหรือแม้กระทั่งอัปเดตดวงชะตาต่างๆก็สามารถติดต่อได้ที่เพจหมอเชอร์ HORO LOVER ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะมาคุยกับจันอีกแล้ว
ได้ค่ะ
โอเคไว้รอบหน้าเดี๋ยวเราจะมากันใหม่ในปลายปีหน้านะคะโอเควันนี้ขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ